สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมเรื่องราวข่าวสารตลาดทองกับสถานีทองคำในเช้าวันพฤหัสที่ 14 มีนาคมนี้ ราคาปรับตัวขึ้นสูงระดับ 2,170 กว่า ส่งข่าวถึงพี่ๆลงทุนทองคำแท่งก่อนเลย ขึ้นแน่นอน เช้าเนี้ย ตอนนี้มันเช้านี่มันยังไม่ 8 โมงเลย ตอนช่วงสมาคมเปิดจากสปอตที่ปรับตัวขึ้นแล้วบาทแข็งค่าน้อยแบบนี้ ขึ้นอย่างน้อยต้องมี 100 ถึง 150 บาท ถ้าเผลอๆแบบช่วงตอน 9 โมงกว่าอะไรไปแล้วเนี่ย ราคามันดันหรือบาทอ่อนอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ดันได้ถึง 200 เลยนะ อ่ะ เกินพอละ ไปดูกันดีกว่า เมื่อคืนกองทุน SPDR ซื้อเข้านะครับ 1.73 ตันนะครับ คงทองที่ระดับ 816.86 ตัน นี่เป็นราคาปิดนะครับ 2,174 เช้านี้สูงกว่านี้อีกนะ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วโอ้โหแล้วมันยังไงเนี่ยก็มันจะขึ้นแล้วใช่ไหมมันจะมีราคาไหนพักให้พี่ซื้อหรือเปล่า เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ คืนนี้มีประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญทุ่มครึ่ง นั่นคือ Core PPI Core PPI นะครับ เป็นดัชนีราคาผู้ผลิต ตัวนี้ก็เป็นตัวแบบเขาให้คะแนนในการเวลาที่เขาจะทำ dot plot หรือช่วงนี้เราจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นลดลงเท่าไหร่ในการประชุม FOMC นะครับ ทั้งหมด 12 ท่านนั้นนะครับ และนี่เป็นคะแนนที่สำคัญส่วนหนึ่ง CPI PPI PCE อะไรเงี้ยครับ 2-3 ตัวนี้ท็อปเลยนะ อันนี้ก็เป็นคืนหนึ่ง ประเด็นเลยคือ PPI นะครับ PPI Core PPI เนี่ย ตัวเลขเนี่ย เป็นดัชนีราคาผู้ผลิตที่เริ่มไล่ตั้งแต่ไม่รวมอาหารและพลังงาน ตัวเลขเดิม 0.5% ครั้งที่แล้วนะครับ คาดว่าจะประกาศที่ 0.2% คาดการส่งผลบวกต่อทองนะครับ ในส่วนของตัวที่ปกติเลยนะครับ ตัวพื้นฐานเลย PPI เนี่ย ตัวเลขเดิม 0.3% คาดการ 0.3% ก็คือไม่ได้บอกไม่ได้ช่วย อย่างนี้แสดงว่าคาดการตัวนี้ส่งผลบวกนะครับ แต่ว่าคืนนี้ตัวเลขสำคัญมันเยอะนะครับ ประกาศทีเดียวซะด้วย อีกตัวหนึ่งจะเป็น Core Retail Sale Retail Sale เนี่ย ตัวนี้เป็นยอดค้าปลีกนะครับ ตัว Core Retail Sale เป็นยอดค้าปลีกที่ไม่รวมอาหารและพลังงาน ตัวเลขเดิมติดลบ 0.6% คาดการจะออกมาที่ 0.5% คาดการส่งผลลบต่อทองนะครับ ในส่วนของ Core Retail Sale มาดูในส่วน Retail Sale ตัวเลขเดิมติดลบ 0.8% คาดการจะออกมาที่ 0.8% คาดการส่งผลลบนะครับ เอาแล้วคืนนี้ ถ้าในมุมนี้นะ จะมีอีกตัวหนึ่งถือว่า ส่งผลเหมือนกันนั่นคือ unemployment claim หรือผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานคนตกงาน มาขอรัฐเลี้ยงดูมาขอใช้สิทธิ์พูดง่ายๆเลย ตัวเลขเดิม 217,000 รายคาดการว่าจะมาขอใช้สิทธิ์ที่ 218,000 รายคาดการส่งผลบวกต่อทองนะครับ 3 ทุ่มตัวเลขสุดท้ายของคืนนี้ Business Inventory เนี่ยครับหรือสต็อกสินค้าคงคลังภาคธุรกิจนะครับตัวนี้ ตัวเลขเดิม 0.4% นะครับคาดการว่า จะประกาศที่ 0.2% คาดการส่งผลบวกต่อทองนะครับ นี่เป็นตัวเลขที่พี่ๆจะเจอคืนนี้ นะครับ ก็แรงอยู่นะ แล้วตีกันทีเดียวด้วยนะทุ่มครึ่ง แล้วถ้าหากว่าในส่วนของ Fundamental เป็นแบบเนี้ยในเกี่ยวกับเรื่องประกาศตัวเลข เดี๋ยวเรามาดูทางเทคนิคกันนะครับ ว่ามันจะสอดคล้องกับตัวนี้หรือเปล่า เมื่อวานสมาคมค้าทองมีการปรับราคาเนี่ย 36,550 แล้วก็ปรับลง 50 บาท นะครับ เปิดตอน 9 โมงนะ ส่วนใหญ่จะประมาณ 9 โมงนิดๆอะพี่ ผมก็รอตอนนั้นไม่ไหว ก็อีกทีหนึ่งก็ประมาณ 4 โมงครึ่งนะครับ ประเด็นเลยคือ มีการปรับเพิ่มขึ้นมาเท่าเดิม 36,550 รับซื้อคืน 36,450 ทองรูปพรรณขายออก 37,050 บาท เปิดราคาไหนปิดราคานั้นครับ แล้วรับซื้อคืน 35,792 บาท ประเด็นเลยคือเมื่อวานอะ ทั้งวันมันน้อยมาก 2,158 นี่เมื่อวานก็ไม่เห็นเลขนี้ด้วยมั้ง ผมทำก่อนเวลาเนี้ย ผมเห็นแค่นี้เอง แต่ผมก็ทำ4โมงกว่านะ เขาประกาศมา4โมงครึ่งนี่ก็เลยไม่เจอแล้ว แต่วันนี้เนี่ย 2,170 บวกเลยนะ เช้านี้อยู่ประมาณ 76 แล้วมั้ง เมื่อกี้ ประเด็นคือค่าเงินบาท 35.75 74 75 เนี่ยประมาณเนี้ย ทรงๆเนี่ย แต่ spot gold วันนี้เขาปรับตัวขึ้นเนี่ยพี่ 10 กว่าเหรียญ 10 แบบ 10 เยอะด้วยกับ 20 อ่ะ ราคาปิดนะครับ ประเด็นคือแล้ว บาท ถ้าบาทอ่อนค่าน้อยเมื่อเช้าบาทอ่อนค่าน้อยครับ เดี๋ยวผมให้ดูครับ <coughs> เป็นการประเมินสถานการณ์ตอนเช้าคร่าวๆว่า ถ้าบาทแข็งค่าน้อย แล้ว spot ปรับตัวขึ้น ขึ้นหลักร้อยนะ ผมตีบวก ผมว่าผมตีเวอร์แล้ว150แต่ถ้าเกิดว่าบาทมันดันแบบแข็งน้อยหรือขยับขึ้นได้อีก 200 ยังได้นะบอกก่อน เช้านี้นะครับ เราก็ไปดูกัน อันนี้มันค่าเงินบาทเนี่ย เห็นไหม 35.63 ถ้าตรงนี้เป็น x ขึ้นมาทั้งชุดรวบขึ้นเลยนี่เป็น A พัก อันนี้สอนให้นะครับพี่ ถ้าพักแค่เนี้ยขึ้นแล้วก็พักตัวน้อยๆเนี่ย โอกาสปรับตัวขึ้นมันสูงมาก ฉะนั้นเป็นความเห็นส่วนตัวเลย ผมมองว่า ราคาทองคำแท่งบ้านเราได้ค่าเงินบาทช่วย ผมว่าเช้านี้หนักนะ บอกเลย นี่ขนาดบาทยังไม่เบรก36นะ ถ้าอันนี้ ขออนุญาตเรียนอย่างนี้ก่อนเผื่อว่าใครเพิ่งเข้ามาฟัง ผมไม่มีเจตนาจะมาบอกว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุด แต่ผม เชื่อว่าสิ่งที่ผมพูดพี่น่าจะเจอ อ่ะเรามาดูกัน เนี่ยขึ้นพักรวบคืนเลยถ้านี้เป็น A พักตรงนี้เขาไม่หลุด พอเราวัดด้วยสัดส่วนฟิโบนัชชีสิ่งที่เราเจอคือแนวรับหลักๆมัน2ราคาเนี่ยแหละพี่ อันใดอันนึงอ่ะสำคัญมากด้วยนะ 35.64 หรือ 35.26 ก็ test ประมาณ 26 ไม่หลุด พี่ดูนะครับ ไส้ในเนี่ยผมเลื่อนอันนี้มาแตะอันนี้อันนั้นผมทำไม่ได้นะ เพราะตัวเลขพวกนี้ ทำการถอด square root ออกมานะครับ ถึงได้นะพวกนี้ อ่ะคราวนี้มาดูต่อนะ แล้วถ้าเกิดอันนี้เป็น A กับอันนี้เป็น B อ่ะ นี่ต้านเลย 36.02 โอกาสปรับตัวขึ้นไอโซนโล่งๆสูงมาก แล้วถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาบอกล่ะไอเนี่ยขึ้นมาได้ประมาณเนี้ยไม่ได้ฝ่าด้วยแล้วหลุดอันนี้ลงมาอ๋องั้นง่ายเลย รับจะอยู่ประมาณ34บาทเลยครับ34ต้นด้วยครับจาก B ที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม จะเปลี่ยนเป็นตรงนี้จะเป็น X เป็น X เล็กกันนะครับแต่ A นี่ไม่เปลี่ยนนะตรงนี้เป็น A ขึ้นได้เท่าไหร่ก่อนพักลงตรงนี้เป็น B และโซนนี้จะเป็น C ถ้าหลุดนะ C จะต้องประมาณเนี้ยลึกๆหน่อยแถวโซนเนี้ย ถึงต่ำกว่าไม่มีก๊อกแก๊กแถวนี้แล้วเด้งไม่มีทางนะครับ ไม่งั้นต้องไม่หลุดเพราะมันไม่หลุดไงมันถึงเด้ง B อาจจะอยู่ที่ตรงนี้หรือตรงนี้ได้ครับ เพียงแต่ว่าขา C อ่ะยังไงก็เกิน ต่อให้ลึกปรับตัวขึ้นก็เกินอยู่ดีเพียงแต่ว่าเวลามันจะยืดขึ้นแค่นั้นเองนะครับแนวโน้มค่าเงินบาทระยะยาวผมว่า เป็นความเห็นส่วนตัวจากกราฟนะ แนวโน้มอ่อน แนวโน้มส่งผลบวกต่อราคาทองคำแท่งครับ ไม่ bias นะ อันนี้เป็น dollar index ครับสิ่งที่เราเห็นเนี่ยอันนี้เป็นแท่งละ1วันเหมือนกันนะพี่ เนี่ยชุดเนี้ยไม่อยากรู้แหละอยากรู้ว่าที่ลงมาแล้วแล้วก็เด้งแล้วกำลังลงอยู่เนี่ย มีโอกาสจะปรับตัวลงต่อหรือเปล่าแล้วก็วัดด้วยสัดส่วน สิ่งที่เราเห็นในชุดนี้คืออ้าว test นี่เป็นรับนะเนี่ยสองรับเนี่ยแข็งด้วยนะครับ102เนี่ยโซนเนี้ยมันเป็น target ในการลงตั้งแต่เขาเริ่มไม่ผ่าน104แล้วพี่นะครับ ผมถึงไม่ค่อยเปลี่ยนวิธีการมากนัก เพราะถ้าหากว่าไม่ได้เปลี่ยนวิธีการแล้วราคามันเริ่มเป็นไปตามแนวคิดที่เราวางแผนไว้ก็แสดงว่าวิธีคิดเรา ใช้ได้นะครับอย่างอันเนี้ยพี่เห็นไหมเนี่ยเขาเปิด gap อันนี้เล่าสู่กันฟังนะนี่เปิด gap มันจะเคลื่อนที่ไปยังไงไม่รู้อะอนาคตข้างหน้าพี่เห็นไส้นี้ไหมครับปิด gap ครับเขาปิดแล้วนะครับถ้าปิด gap แล้วแบบเนี้ยมันมีนัยยะว่า ไอ้สองรับเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่า เนี่ย 102.58 และ 102.04 ถ้าปรับตัวลงหลุดนี่นะเป้าลง100เลยพี่ ลงได้ถึงนี่เลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าแถวเนี้ยรับอยู่ แนวต้านจะอยู่ที่ 103.79 ถึงสูงกว่าเลย มีแค่นั้นเลยครับ ในตอนนี้ ก็อาจจะเป็น x ตรงนี้ก็เป็น A ทั้งชุดเนี่ยลง A B ตรงนี้เป็น C นี่ก็อาจจะเป็น B หรือ B ลึกกว่า แล้วก็รออีกชุดหนึ่ง แต่ต้องไปวัดด้วยโครงสร้างใหญ่ว่า ไอ้ข้างบนเขาปรับลงมาจากไหนข้างล่างปรับลงมาจากไหน อันนั้นค่อยไปดู แต่อันเนี้ยเราดูในชุดที่สามารถนำมาเทรดได้เนี่ย จะดูได้แบบนี้ครับ รับอันเนี้ยรับอยู่ไหม ถ้า test 2รับนี้นะ ยังไงก็ส่งผลบวกต่อ spot ทองครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดหลุดอ่ะ โอ้ทองมันจะยิ่งขึ้นเลยเถิด มันจะขึ้นเยอะมากนะครับ แต่รับตรงนี้ถ้าตั้งหลักอยู่แล้วเด้งกลับทองที่เหมือนกำลังจะขึ้นน่ะ มันจะฟาดลงมาเลย ไปดูกัน อันนี้เป็น XAU ใน time frame 1 ชั่วโมง สิ่งที่อยากจะเล่าให้พี่ฟัง คือ นี่กี่โมง โอ้ 7 โมงเลย นี่ 7 โมงนะครับ 6 โมงตี 5เนี่ย แท่งเปิด พี่ดูเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น เมื่อวานเราทำการวัด Fibonacci แบบ extension นะครับ แบบยืดนะ โซนนี้ก็จะเป็นรับนะ 2,156 2,151 ไม่ถึง เพราะเมื่อวานเคลื่อนที่อยู่ประมาณ 58 นี่เนี่ยแถวเนี้ยทั้งวันอ่ะ เนี่ยกรอบมันก็แค่นี้พี่ ตกกลางคืนเนี่ย หลังแบบ tea break ช่วงลอนดอนไปแล้วนะครับ 5-6 โมงอ่ะ เอาเลย วิ่งตุ๊บตับตุ๊บตับนี่ แท่งนี้ตอนแรกเมื่อคืนดูอยู่กลับตัวลงหรือเปล่าวะเอ้ยไม่ใช่ ผมไม่เห็นอันนี้ เพราะเมื่อคืนตั้งแต่เบรกตรงนี้ไปได้ก็ไม่ได้ดูแล้วพี่ ตรงเนี้ย เพราะไอ้ 2,170 กว่าเบรกไม่เบรกมันไม่รู้มันใช้เวลา ประเด็นคือในชุดนี้ทำการวัด extension แล้วเขาฝ่า 2,164 2,167 โซนนี้มาได้ ตรงนี้จะเป็นต้าน และตอนนี้เป็นรับไปแล้วครับที่แข็งด้วย 2,171 ผมทำการตีเส้น trend line เช็คความสูงแบบง่าย เขาฝ่าโซนนี้ขึ้นมา แนวต้านในวันนี้จะมีหลักๆคือ 2,180 พี่ดูแค่นี้เลยครับ วันนี้ผ่านหรือเปล่า ถ้าผ่านเป้าถึงนี่ 2,195 ดูแค่นี้เลย แล้วถ้าอันเนี้ยกอล์ฟเกิดแบบ ตอนนี้มันอยู่ 2,176 ใช่ไหมปิดตลาด 2,174 แล้วถ้าเกิดมันไม่เจอ มันไม่อีไม่อาเลยเนี่ย มันขึ้นมาเป็นไส้เนี่ย 2 อันแล้วเนี่ย ตรงนี้คือต้านสำคัญครับพี่ ถ้าเบรกเจอนี่ แต่ถ้าไม่เบรกอันนี้ แนวรับจะอยู่แค่ 2,171 ถึง 2,164 2 ราคานี้ ราคาใดราคาหนึ่งอะถ้าเกิดหลุดต่ำกว่านี้ ก็อาจจะเจออันนี้ถึงต่ำกว่าเลย นะครับ ฉะนั้น 2,151 นี่คือฐานแล้วครับพี่ เป็นฐานที่หมายความว่าเวลาที่ราคาปรับตัวขึ้น ฐานจะถูกยก พอฐานถูกยกเวลาที่เขา test เนี่ยมันจะไม่ค่อยได้ต่ำกว่า เพราะถ้าต่ำกว่าเมื่อไหร่ มันจะเปลี่ยนแนวโน้มเลย อันนี้ก็พูดจบแล้วนะ แต่ผมมีเรื่องจะเล่าให้พี่ฟัง นะครับไหนดูเวลาดิโอ้ย เวลาเหลือ เล่าเลยนะครับ ฟึบ อันนี้ผมพูดจบแล้วนะ แล้วถ้าเกิด ราคามันเบรก 2,195 96 แล้วน้อง ผมวาง mark ไว้แล้ว ถ้าราคาบริเวณด้านบน เวลาที่เราจะทำการ label กราฟหรือทำการวัดเนี่ย มันจะง่ายถ้าเกิดมันมีความสูงเดิมเป็นหลักฐานอ้างอิงก่อนว่า มันน่าจะขึ้นไปที่ตรงไหนตรงนู้นตรงนี้ง่าย ง่ายครับ แล้วถ้าราคามันเบรกสูงเดิมแล้วเนี่ยน้องเราจะวัดยังไง โอ้อันนี้ยาก อาจจะต้องใช้ในส่วนของรูปแบบ หรือ harmonic อะไรเงี้ย แล้วแต่คนถนัดในการใช้ แต่อันนี้มันเห็นเป็นรูปธรรมไง เพราะว่ามันมีผลงานวิจัยมาก่อนแล้วนะครับ มาดูกันนะ ถ้าด้านบนความสูงเดิมบริเวณ 2,145 46 จำได้ใช่ไหมครับ ช่วงวันที่ 4 ธันวาเนี่ยแท่งนี้แหละ แล้วก็บึ้มขึ้นมาแล้วก็ทิ้งโครมลงไป 1,972 เนี่ย ถ้าข้างบนเป็น x ลงมา a เด้ง b ทั้งชุดนี้เลย เป็น c เราจะเห็นเลยว่า จุด C เนี่ยมันสูงกว่า A ต่อให้ 5 เหรียญ10 เหรียญก็คือสูงกว่า นะครับ บางคนบอกมันจะเท่ากันได้ไหม ไม่ได้นะ เท่าไม่ได้ ถ้า ไม่ถึง ก็ต้องหลุดเลย มีให้เลือกแค่นั้นนะครับ ไม่งั้นแสดงว่ายังเคลื่อนที่ไม่ครบ ประเด็นคือ x A B C วิ่งเกิน B ขึ้นมาแล้ว วิ่งเกิน x ความสูงเดิมมาแล้ว ไม่มีชุดพักเลย แสดงว่าการขึ้นชุดนี้ มันจะต้องเจอชุดพัก นั่นคือถึงจะเกิดสัญญาณ พอไปเจอชุดพักมันจะมีวิธีคิด เริ่มจะรู้แล้วว่าเอ้ยใกล้จบแล้วแหละ แต่ว่าโซนนี้จะมีราคาโซนแนวต้าน อยู่ 2 แบบที่ผมเห็น นั่นคือราคาที่ขึ้นไปถึง 2,195 ในชุดที่ผ่านมา แต่พอเราวัด extension แบบยืดด้วยสมการตัวเลขนะครับ ตรงนี้จะเป็นต้านนะพี่ 2,191 จบตรงนี้ได้นะ ผมเรียนก่อนนะ ชุดนี้จะเป็นชุดพักเพื่อขึ้นต่อได้นะ หรือจะเป็นชุดพักแล้วปรับตัวลงเลย จบด้วย harmonic ชุดนี้เลยได้เลยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นในมุมมองส่วนตัวที่ผมเห็นในชุดนี้ นี่คือแนวต้านที่สำคัญแล้วครับพี่ 2,191 ถึง 2,195 ถ้าไม่ผ่านจะมีแนวรับที่ถือว่า ถ้าชอบซื้อก็หาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดหลุด จะถือว่าจบ pattern นี้ไปเลย นั่นคือ 2,166 นี่ 2,144 ถ้าจะขึ้นหลุดไม่ได้แล้วล่ะครับ เขาถึงหล่นลงมาถึง 2,150 ไง ถ้าหลุดอันนี้ก็ จอบอ 2,100 ถ้วนเนี่ยผมว่ารับไม่อยู่หรอก หลุดหมดนะครับ มาสร้างฐานแล้วสะบัดขึ้นไปใหม่ ฐานก็จะประมาณนี้แหละพี่เอ้ย เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยวัดกัน ถ้าเกิดมันลงนะ แล้วถ้าเกิดก๊อปเนี่ยน้อง แล้วถ้าเกิดมันขึ้นได้ มันมีแนวต้านที่ถือเป็น target หรือเป้าเลย 2,251 เหรียญครับ วาง mark ให้ดีเลยครับ Money Management เงินของพี่ให้ดีเลยว่า เฮ้ย ถ้าเบรกมันมีโอกาสไปอย่างที่ไอ้น้องมันจะบอกจริงป่าวะ ให้จุดพักน้ำเลยครับ ระหว่างทาง ถ้าเกิดเบรกเนี่ย จะมีแนวต้านที่ถือว่าใกล้ๆนี่เป็น target นะ 2,210 จะเจอหรือจะพักก่อนไหม หรือจะเด้งขึ้นไปต่อถึง 2,231 2 ต้านนี้ครับ ถ้าเบรกนะ พี่เจอครับ และนี่เป็นเป้าครับ ตอนนี้ผมเห็นแบบนี้ คิดซะว่าผมเล่าให้ฟังแล้วกัน เรียนก่อนนะครับ ในสมการชุดเนี้ย จบได้แน่ตรงนี้นะ จบได้นะครับ จะจบแล้วพักต่อแล้วขึ้นอะไรไม่รู้อะ แต่ตรงนี้จะหลุดไม่ได้ อันนี้เป็น XAU ใน Time Frame Day จบแล้วครับ หวังว่าสิ่งที่ผมเล่าให้พี่ๆฟัง พี่จะนำมันไปต่อยอดกับสิ่งที่พี่รู้เดิมอยู่แล้วเพื่อบริหารเงินของพี่เองนะครับ จบครับ ขอขอบคุณพี่ห้อง VP ทุกๆท่านนะครับ ขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วย น้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้ ตลาดถ้ามันวิ่งเป็นเทรนน่ะ มันต้องวัดชุดสั้น เอาไว้เผื่อเล่นสำหรับคนชอบเล่นสั้น แต่ถ้าว่าเป็นเทรนผมว่าสิ่งที่ผมวัดให้พี่ในวันนี้ น่าจะใช้ประโยชน์ได้มากพอสมควรเลย ขอบคุณทุกกำลังใจในการส่งต่อให้ผมด้วย โชคดีนะครับ ขอบคุณครับ